และแน่นอนนะครับคอนเซปต์ของเรา Fake Taxi มันต้องอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pit Start วันนี้ผมกำลังจะพา Mazda 3 คันนี้ ไป wrap สีเปลี่ยนสีใหม่นะครับแต่จะเป็นสีอะไรเนี่ยต้องรอดูนะครับ เพราะว่าเหมือนมอไซค์อ่ะพอคนขับเยอะเขาก็ไม่รู้ว่าคันไหนเป็นเราใช่ไหมผมก็เช่นกันครับ ผมต้องการให้เขารู้นะครับว่านี่คือรถของ Pit Start นะครับประมาณว่าถ้าผมไปจอดตามแบบอาบอบนวดเนี่ยคือเห็นรู้แน่นอนว่านั่นคือผมนะครับไปนวดอยู่ที่ไหนนะฮะไหนๆเราก็เป็นยูทูบเบอร์ creator ที่เกี่ยวกับรถมอไซค์รถยนต์อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง ทำอะไรให้มันเด่นใช่ไหมรถเราไม่แพง แต่ว่า มันจะดูแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าสีรถของเรานะครับ แต่ว่าจะเป็นสีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่นะฮะเรา กำลังจะเปลี่ยนสีกันแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับมาอีกที่เจ้าของก็มาพอดีเลย เราเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างฮะ
<laughs> สบายดีฮะสบายดี
เห็นคันนี้เหลืองๆมารถกบมีกบอยู่คันนึงนะครับ
รถกบรถกบ
มันมายังไงฮะคันนี้
ก็คันนี้ก็เข้ามาแรปสีนะครับ เป็นสีเหลือง
คือวันนี้ผมกะว่าผมจะไม่
ครับ
spoil แต่โดน spoil ด้วยสีที่มันจอดอยู่ตรงนี้ครับพี่ คือ
<laughs>
มันเหมือนเรา วันนี้เราจะทำสีเหลืองกันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ก็คืออันนี้เรียกว่าเหลืองอะไรนะพี่
ตัวนี้จะเป็นเหลือง ผมจำชื่อไม่ได้นะ จำชื่อไม่ได้
ผมเรียกว่าเหลืองอะไรได้ไหมเหลือง Fake Taxi
Fake Taxi
พี่รู้จักไหมเคยดูไหมพี่
<laughs> ไม่เคยดูอะไม่เคยดู
แน่ ไม่เคยดูไม่เคยดู
<laughs> ไม่เคยดูเลย
โอเคพี่ไป
มันคืออะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักจริงเหรอ
ไม่รู้จัก
โหพี่โอนี่รักลูกรักเมียเนาะ มันคือช่างมันเถอะพี่
เอาเนอะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า Fake Taxi คืออะไรนะฮะขนาดเด็กในร้านพี่ยังรู้จักเลยนะฮะ
ได้ไหม
โจ รู้จัก Fake Taxi ป่ะ เออเห็นไหมเขารู้จักกันทุกคนนะพี่
ฮะมันคืออะไรอะ
มันคือรถแท็กซี่เอาไว้รับผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง
แท็กซี่รถแท็กซี่ อ๋อ
แล้วก็นั่นแหละ นะฮะเราจะทำเป็นสีนี้กัน
ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยที่มาเจอพี่เนี่ยก็คือรถบดสูง ตอนนี้ก็คือไปโห่ลดเปลี่ยนใส่โช้คมาโช้คโหลดเตี้ย
ใช
แล้วก็ไปเปลี่ยนแม็กมา เปลี่ยนยางแล้วก็ใส่สเกิร์ตรอบคันครับ
ครับ
หลักๆก็แค่นั้นเลยที่เป็นภายนอกนะฮะ
หล่อขึ้นเยอะเลย
ผมใช่ไหมพี่
ฮะ
ผมใช่ไหม
คนด้วยรถด้วย
คาร์บอนข้างหน้าคือรับของพี่ไปตรงนี้
แล้วชายล่างติดมาใหม่
ใช้ล่างมาติดเพิ่ม
ติดมาใหม่
เป็นสเกิร์ต
ดำมาอยู่แล้ว
เป็นชุดแต่งดำมาอยู่แล้ว แล้วก็มีแผลรอบอันเลย
เหรอ
มันรถมันเตี้ยพี่
แต่ไอ้กันชนไม่มีรอยเนาะเพราะว่าติดกันรอยไปคุณทั้งคัน
ก็โซนที่เป็นไอ้เนี่ยพี่ฝากระโปรงอ่ะ แผลเต็มเลย
เหรอเออนี่ไงเต็มเลยจริงๆด้วยเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าไม่ได้ติดไป แต่โซนที่เหลือรอด
แต่เนี่ยเดี๋ยวติดแรปสีเนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับผม
มันจะช่วยกันรอยลอกออกมาสีใหม่กิ๊กเลย
อยากรู้ process การที่เราตั้งแต่แรกเลยพี่สมมุติผมมาร้านเนี่ย
ครับ
ทำอะไรได้บ้างหมายถึงว่าจะทำยังไงติดต่อพี่ยังไง
ติดต่อผมก็ในเพจ Google ก็ได้ฮะ search Wrap Area
ก็เจอ
ก็จะเจอเลย
แล้วต่อมาเรามาเลือกสีอ่ะ
ครับ ขั้นตอนใช่ไหมฮะก็หลังจากที่
ไปดูได้ไหม
search ได้ครับได้หลังจากที่
ไปดูได้ไหมว่าพี่มีสีอะไรบ้าง
search ข้อมูลเข้าไปแล้วเจอผมปุ๊บเนี่ย ทักทายเข้ามาก็นัดหมายกันเข้ามา เลือกสีใช้เวลามาทางเครื่องบินเนี่ยก็ประมาณ 2-3 วันตรงนี้ส่ง FedEx Premium
อ่า
ครับจะใช้เวลาค่อนข้างเร็วเนี่ยฮะฟิล์มเรา
นี่ครับ
ฟิล์มเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของเราทั้งหมดนะฮะจะใช้ของ Wrap Area ทั้งหมดเลย
ก็คือเป็นแบบ
ซึ่งเราเลือกมาแล้วว่าโรงงานเนี่ย ตัวเนี้ยคือดีที่สุดเนี่ยฮะหลักๆที่เราใช้ก็จะเป็นของ Wrap Area เลย
ครับ
เราจะมีทั้งหมด2ชาร์ต
อ่ะ
นะฮะสีจะไม่เหมือนกันแต่ละชาร์ตสีจะไม่เหมือนกัน สีเราค่อนข้างจะเยอะมาก
โคตรเยอะกี่สีพี่
นี่นะฮะเรามีเป็นพันเฉด
อันนี้คือแต่พี่ไม่มีสต็อกก็คือต้องรอ
สั่งเข้ามาใช้เวลาไม่นานฮะเพราะว่า ร้านเราเนี่ยไม่ใช่ว่า walk in เข้ามาแล้วทำได้เลยต้องมีการนัดหมายจองคิวกันล่วงหน้า
อ๋อ
ครับก็ล่วงหน้าคิวเนี่ยจะรันล่วงหน้าประมาณ2อาทิตย์อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งฟิล์มใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ก็จะมาถึงไทยมันก็จะทันกันพอดี
อ๋อก็คือเหมือนอ่ะมาดูสีก่อนอ่ะพี่โชว์หน่อย
เนี่ยฮะ ดีครับพวกนี้เรารับประกันให้5ปี
5 ปีเลย
ใช่ฮะ
5 ปีนี่คือเป็นแบบอย่างเช่น
ฟิล์ม กรอบแตกลายงาอะไรพวกนี้ฮะเราดูแลเปลี่ยนให้ใหม่เลยตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ที่เอาไว้แบบรีมูฟพวกคราบกาวคราบ
อันนี้
น้ำมันคราบสกปรกทุกอย่าง นะครับแล้วก็ดูแลเคลือบผิวฟิล์มด้วย
อือฮึ
ก็จะเป็นแบรนด์ของ Wrap Area
ก็คืออันนี้เราไว้ใช้ตอนที่เราลอกออก
ลอกออกได้ด้วยแล้วก็ตอนที่ wrap ไปแล้วเนี่ยเอาไป หลังจากเราล้างรถเสร็จเนี่ย เราฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยรถแห้งแล้วใช่ไหมเราฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยลงที่สีรถแล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนการเคลือบฟิล์มในตัวคือใช้กับฟิล์มเนี่ยได้แทบจะ
อ๋อ อ่า
cover ทั้งหมดนะครับ
แล้วไม่อยู่ดีๆมาผลิตเป็นแบรนด์ตัวเองไปเลยพี่ก่อนหน้านี้คือใช้ของ 3M Everly อะไรอย่างเงี้ย
เอเวอรี่ซิคือซึ่งพวกนั้นเราก็ยังใช้อยู่แต่หลักๆเราจะไปทางของ Wrap Area แล้ว ซึ่งเราสั่งผลิตทีนึงเนี่ยเราสั่งผลิตเยอะ มันสามารถทำราคาได้
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าเราเนี่ย สามารถได้ของที่มีคุณภาพและราคาไม่สูง
อือฮึ
ครับ แล้วระยะการรับประกันเนี่ยเท่ากับพวกแบรนด์ระดับโลกเลย
อืม
ครับ แล้วโรงงานที่ผลิตก็คือโรงงานเดียวกับพวกฟิล์มระดับโลกอยู่แล้ว
แล้วราคาถูกกว่าไหมครับพี่
ถูกกว่าครับถูกกว่าเยอะถูกกว่าเท่าตัวนะ
อ่ะสมมติ Mazda 3ผมเนี่ย
ครับ
ถ้า wrap กับใช้ฟิล์มของ Wrap Area ราคาอยู่ที่ประมาณ
ก็อยู่ราวๆประมาณ 35,000 ถึง 38,000
ถ้าไป เอเวอรี่
เอเวอรี่อยู่ประมาณ 60,000 กว่า
ถ้า 3M
นะฮะราคาไล่ๆกัน 60,000 กว่าบาท
อ๋อ
ด้วยความเป็นแบรนด์ของเขาอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าใช้ฟิล์มของ Wrap Area
ครับ จะ
คุณภาพใกล้เคียงกัน
ใช่
แต่ว่าราคาจะถูกลงมา
ราคาถูกกว่าด้วยเราสั่งผลิตเป็นแบรนด์ของเราเองแล้วสั่งผลิตทีสั่งผลิตเยอะมาก
อ่าครับ
นะครับเป็นล็อตใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถทำราคาได้นี่นะฮะคือฟิล์มของ Wrap Area เนี่ย เราจะ ระบุเลยคือจากโรงงานเนี่ยการันตีมาเลยได้รับการรับรองจากตัวนี้นะฮะ
ISO 9001คืออะไรไม่รู้ไปดูเอง
ใช่แล้วก็ SGS ใช่รับรองจากอเมริกาเลยนะตัวเนี้ยแล้วก็ตัวนี้
อ่า ครับ
ได้รับการรับรองแล้วก็ระบุไว้เลยว่าเนี่ย อายุการใช้งานเนี่ย8 ปี
นี่รถเราก็เสร็จแล้วนะครับโอ้โหมาแบบ fake taxi เลยนะ เป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมมาทำอะไรกันตรงนี้ ฮะนี่มาดูรถเรากันดีกว่านะฮะคือ เมื่อกี้แอบเข้ามาดูรอบนึงแล้วคือเมื่อกี้แอบมาดูรอบนึงแล้วนะครับโอ้โหสีนี่ เนียนมากคือเหมือนสีจริงเลยครับคุณผู้ชม ดูดิ ดูความแบบ ความประกายอ่ะประกายมุกอ่ะมันแนบเนียนเหมือนสีเดิมใช้คำว่าเหมือนแล้วก็ใกล้เคียงกับสีเดิม มากๆใช้คำว่ามากๆนะครับแต่ทีนี้ครับก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคยตั้งชื่อให้รถคันนี้เลยใช่ไหมตอนนี้รถคันนี้มีชื่อแล้วนะครับแล้วก็เราจะทำเหมือนมอไซค์นะครับก็คือเอาชื่อของเขาเนี่ยมาแปะ นะครับ ตรงนี้นะครับว่า โทฟุนะครับหรือว่าเต้าหู้นั่นเองนะฮะเพราะว่ารถคันนี้ได้ชื่อว่าเต้าหู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกิดจากสีเหลืองนะครับแล้วก็เราก็จะแปะคำว่า ฟูจิระโทฟุโจตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ก็เป็นไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแต่ว่ามันแปลว่าเหมือนรถของ AE86 ของฟูจิวาระนะฮะที่มันจะเขียนว่าฟูจิวาระโทโจ ที่แปลว่ารถส่งเต้าหู้ของฟูจิวาระนะครับและแน่นอนนะครับคอนเซปต์ของเรา Fake Taxi มันต้องอยู่ตรงนี้นะครับนี่เอาไว้ให้เขารู้เลยนะว่ารถคันนี้คือ Fake Taxi นะครับ นี่ฮะต้องขอบคุณพี่โอด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะมา
ครับ
wrap ที่ Wrap Area ที่นี่ก็สามารถดูได้ที่
เพจฮะเพจ Wrap Area search ใน
Wrap Area เลย
Google ได้เลยครับ Wrap Area
แล้วก็
ติดกันเลย Wrap Area ติดกัน เลย
Wrap Area ก็สำหรับวันนี้นะครับใน Channel Pit Start ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ